มาครับเปิดกาชาดีกว่าทุกคนเปิดแล้วนะอันนี้คือเปิดจริงแล้วนะเราจะมีทั้งหมดอ่ายี่สิบเก้าใบนะครับ ยี่สิบเก้าใบเพราะว่าเนี่ยมันจะพอดีกันหนึ่งร้อยพอดีนะครับหนึ่งร้อยเราได้ตำนานแน่ๆหนึ่งตัวนะครับวันนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับรีก่อน ขอรีก่อนนะรีก่อนนะใจเย็นนะ ฮ่า แต่ได้อุ้ย มัฟ รีไปครับสามที เฮ้ยมีออกม่วง มีออกทองด้วยนะ ใครเคยได้บ้างไหมผมเคยได้ครั้งเดียวเอง หลังจากนั้นมาก็หายไปไหนก็ไม่รู้อุ้ยอันนี้เต็มแล้ววะ แล้วผมไม่ได้ใช้นะ transfer มาตั้งอันหนึ่งเนี่ย อ่ะ ทีนึง ขาวโบ๊ะ อือ ลืมเปิดทั้งหมดก็ได้ไหมวะอ่ะเปิดไป อือเบอร์นาร์ด สองตัว มาครับผม ก็ พร้อมแล้ว เช็คก่อนกิจกรรมอะไรผ่านมั้งวะ ก่อนนะเช็คก่อนนะรับไว้ก่อนรับไว้ก่อน ได้ได้ร้อย จริงไหม ก็ไม่ได้ตี <laughs> เพิ่มมาทำไมเนี่ย ก็ไม่ได้ตีโอ้เดี๋ยว quest หมด quest หมดกระดานโอ้โหสุดยอด นานๆทีทำ quest หมดกระดาน มา เอาจริงนะ ไม่รอละ หนึ่งสอง ผมเปิดทีละใบแล้วกัน เพราะว่า เล่นกับเวลา <laughs> เล่นกับเวลาหน่อยแล้วกัน มา ขนาด ปิดลมแป๊บนึงฮะหนาวเริ่มหนาวแล้ว โอ้ยขาว ใบสองก็ยังขาว อุสามสิบเต็ม ไปต่อไป อ่าไปแล้วนะ อืมได้แต่ไอ้นี่นะได้แต่สเปล โอ้โหสี่ใบขาวโบ๊ะ เออเออเออมา ไปขาวโบ๊ะ โอ้โห ยังขาวไม่เลิก บาเลต้า อัดไปหนึ่งนะ โอ้ยม่วงมา ขอแบบตัวที่แบบใช้อยู่ได้ปะ เอออันนี้ก็ได้เจ็ดใบ อืม เหมือนรู้สึกถึงความเค็ม อืมได้ใบเดียว โอ้โหเปลี่ยนมุมแล้วนะเปลี่ยนมุมกดแล้วนะก็สังเกตเมาส์นะคือเปลี่ยนมุมกดแล้วนะ ลาคูนี่ลาคูนี่ก็ใช้นะใช้เป็นบางแมปนะครับ ถ้ามันปั๊มไว้ โอ้โหขาวอีก ออก skill ให้สักใบได้ปะ จะดีใจจังเลย ไปต่อดีครับ นี่ ออกแต่เขียวเฮ้ยโอ้โหเลต้าครบพอดี เลต้าน่าจะเวลเก้าแล้วมั้ง เอาจริงมันไม่ออกสีแล้วอะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย เอ่อน่าจะสิบเอ็ดใบไหมสิบเอ็ดใบผ่านนะ บอกเกลือก็เกลือจริงนะเกมเนี้ย บอกไปเกลือก็ไม่เกลือโอ้โหยี่สิบห้า ก็ขายเยอะอยู่ ขายตั้งสามห้า โอ้ขาวล้วนเลยว่ะ ขาวเกิน โอ้ย รู้สึกถึงโรคไต โอ้ย อะไรวะเนี่ย จะเกลือไปไหนอะ คอลีนสิบ คอลีนก็ขายอีกเยอะ ยี่สิบเจ็ดใบ ห้าใบสุดท้ายครับ อือหือก็ยังขาวอีกวะ skill สักใบได้ปะอยากได้อะ มีหมื่นสามแล้วแต่งบที่หมายไม่เปิด โอ้โห แม่งไม่ออกอะไรเลย เอ้ย กาชากาชาปอง กาชาปองจ๋า โอ้ย ดองมายี่สิบเก้าใบจริงมันไม่เชิงดองหรอกมันรับกิจกรรมนะครับกิจกรรมเขาเยอะแจกเยอะอยู่นะครับไปสุ่ม ไป อีกใบหนึ่งเราจะไปเปิดแพ็คสิบ ท้ายครับโอ้โห ออกม่วง เอมินูมา ไม่ใช่ มันไม่ได้ใช้ไอตัวนั้นนะ ไอ้ โอ้โหมันยังออกแค่ม่วงอ่ะ skill ก็ไม่มา ม่วงโอ้โหม่วงสองใบ เสียใจจัง มีลุ้นนะอันนี้คือลุ้นให้มันให้มันได้เยอะๆโอ้ อะไรวะเนี่ยน้องระเบิดมันมาถี่ไงวะ ห้าใบครับแชนนอน อิกกี้ โอ้ มา โคตรเกลือ โอ้โหได้ใบเดียวด้วย โอ้โหโซเฟียใบเดียว อ่ะ มาลุ้นอันนี้ละสุดท้ายครับทุกคน เฮ้ เอ้ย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  ได้ได้ได้อันนี้อันนี้โอเค ไม่โกรธอันนี้ไม่โกรธพอเลยอันนี้ไม่โกรธ ไม่โกรธเลย เนี่ยไม่โกรธเลยบอกเลยอันนี้ไม่โกรธเดี๋ยวใบทองใบใบทองครบร้อยบ้างเนี่ย น้องเนี่ย อันนี้ก็คือลุ้นน้องเวลเก้าครับ เวลแปดเวลแปดยังยืนไม่รอดนะแต่น้องก็แรงอยู่ เดี๋ยวผมเปลี่ยน rune ที่หลังไม่เปลี่ยน rune อ่ะบาเลต้าเต็มฮะ อันนี้คือบาเลต้าผมดีนะ เปลดีนะแต่ว่าไม่ได้ใช้ ช่วงนี้ไม่ได้แตะเลยเพราะว่า ต้องใส่แม่นยำหนักมากนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ใส่ เอ่อ มีไหนเต็มอีก โอเคมีนี้ใส่ไป ไม่ได้ใส่ในอาร์ไป ไปครับ เน้นเวลด้วยแหละเรื่องเรื่องคือเวลเราก็สำคัญครับเพื่ออ่าตัวเราเองก็สำคัญใช้ทีละหกพันเลยวะเฮ้ย เวลแปด damage พันหนึ่งนะพันหนึ่งสามหก เอาเป็นว่าสรุปว่าเราก็เกลือหน่อยนะฮะไม่น่าหน่อยแล้วเนี่ยเรียกยังไงดีวะเนี่ยมันก็เกลือเอาง่าย